และนี่ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้นรุ่นใหม่จาก Autobot Autobot X Eureka รุ่น E10S สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BEAR BOX Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นและก็หุ่นยนต์ดูดฝุ่นต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้เทคโนโลยีด้านการทำความสะอาดโดยเฉพาะหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ยไปกันไกลเลยนะครับ แล้ววันนี้พี่โก้ก็มีเครื่องใหม่ล่าสุดจากทาง Autobot มาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักกันด้วยนะครับ กับ Autobot X Eureka E10S ครับ ถ้าพูดถึงแบรนด์ Autobot นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำในเรื่องของอุปกรณ์การทำความสะอาดบ้านครับ ว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่น หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ และยังมีอีกหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในบ้าน และวันนี้ครับแบรนด์ Autobot นะครับก็ได้ร่วมมือกับแบรนด์ Eureka ครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ผู้ผลิตเครื่องดูดฝุ่นรายใหญ่จากประเทศอเมริกาครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับแบรนด์ Eureka ได้ส่งต่อนวัตกรรมใหม่ๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ และล่าสุดได้เปิดตัวหุ่นยนต์ดูดฝุ่นรุ่นใหม่ครับ ซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยครับ ในงาน CES 2024 และที่อยู่ด้านข้างของพี่โก้นะครับ กับ Autobot X Eureka E10S ครับ ตอนนี้เรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ โดยภายในกล่องนะครับจะมีด้วยกัน 2 ส่วนนะครับ ก็คือส่วนแรกเลย ตัวนี้ครับเป็น station นะครับเป็นกล่องแรกนะ ส่วนกล่องที่2ครับจะเป็นตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและก็ถูพื้นนะครับ เดี๋ยวพี่โก้จะแกะกล่องตัวแท่น station กันก่อนนะครับ มาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้างและหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัว station กันก่อนดีกว่าครับ กับ Smart Dock 4.0 นะครับตัวนี้ แล้วก็ station ครับ เพื่อนๆจะเห็นก่อนพี่โก้เลยนะเนี่ย ก็จะมี Accessory Box นะครับ และในกล่องของ Station นะครับ จะมี Accessory Box มาด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแปรงตัดนะครับ ผ้าถูพื้น แล้วก็ ที่ตัดเศษผมต่างๆนะครับ จะอยู่ในเซตนี้นะครับ อยู่ในเซตนี้นะครับ แรกเห็นนะครับ ตัวเครื่องสวยมากครับ กับตัว station นะครับ สวยจริงๆครับ สีลักษณะเป็นสีเทานะ ส่วนตัวแท้งเก็บฝุ่นเนี่ย จะมีลักษณะของสีชมพูอมม่วงๆด้วยนะครับ ดูเรียบหรูเนาะ แล้วก็ดูเท่มากเลย ทันสมัยมากๆเลยนะครับ กับเครื่องตัวนี้นะ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีเทาลงมาด้านล่างตัวนี้ครับ จะมีพลาสติกอยู่ตัวนี้ต้องดึงออกนะครับ ตัวนี้ต้องดึงออกก่อนนะ ก่อนใช้งานนะครับ โอ้ เงาสวยอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็ยังสวยนะ ส่วนตัวนี้ครับเป็นหน้า contact การเชื่อมสำหรับการชาร์จไฟกับตัวเครื่องหุ่นยนต์ robot ของเรานะครับ ส่วนช่องตรงนี้สำหรับการดูดฝุ่นออกจากตัวเครื่องมาที่ถังเก็บฝุ่น ซึ่งถังเก็บฝุ่นรุ่นนี้ไม่มีถุงเก็บฝุ่นนะครับทำให้เราประหยัดมากๆเลย แล้วก็เป็นระบบ multi cyclone ดูดฝุ่นเก็บฝุ่นได้แรงมากครับ ตัวเครื่องจะสะอาดนะครับ ตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจะสะอาดนะครับ แล้วก็ฝุ่นจะถูกเก็บได้ถึง 45 วันครับ โดยการใช้งานตามปกตินะ มาดูด้านหลังของเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ ตัวเครื่องด้านหลังนะครับ จะมีที่เก็บสายไฟครับ จะมีที่เก็บสายไฟตรงนี้นะครับ สายไฟส่วนที่เกินเสียบปลั๊กไปแล้วยังเหลืออยู่ก็พันเก็บรอบนี้ได้เลยนะครับ และในส่วนตรงนี้นะครับเป็น HEPA filter ครับสำหรับการกรองฝุ่นต่างๆ ที่อาจจะหลุดรอดออกมา แต่ไม่ออกจากตัวเครื่องครับทำให้อากาศที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่มีฝุ่นละอองปะปนออกมาครับ ฝุ่นถูกเก็บหมดเลย และสามารถล้างทำความสะอาดได้ ล้างทำความสะอาดแล้วอย่าลืมผึ่งลมให้แห้งด้วยนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะ กลับมาที่ด้านหน้าของตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ ด้านนี้นะครับ กับตัวถังเก็บฝุ่นที่ไม่มีถุงเก็บฝุ่นครับทำให้เราประหยัดแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยครับ แต่เอ๊ะไม่มีถุงเก็บฝุ่นแล้วเราจะทำความสะอาดแล้วก็เอาฝุ่นไปทิ้งได้ยังไง ง่ายมากครับเพื่อนๆยกแค่นี้ครับ ก็พร้อมจะเททิ้งได้แล้ว ด้านหลังจะมีปุ่มกดนะครับ เพื่อกดเทฝุ่นทิ้ง สะดวกไหมครับ ถ้าใช้บ่อยๆเลอะเทอะมากๆ ง่ายเลยครับ ถอดล้างทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ง่ายๆเลยการกดปุ่มตรงนี้ครับ เพื่อเปิดฝาออกนะ เสร็จแล้วจะมีฟิลเตอร์ครับ ฟิลเตอร์นี้อย่าล้างน้ำนะครับ ฟิลเตอร์ชิ้นนี้อย่าล้างน้ำนะ เราสามารถเอาแท้งตัวนี้ครับ ถอดล้างทำความสะอาดได้ทั้งหมดเลยทั้ง 2 ชิ้นนี้นะครับ ผึ่งลมให้แห้ง เช็ดให้แห้ง และใส่กลับเพื่อใช้งานต่อได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องมีถุง ไม่ต้องมีอะไรสิ้นเปลืองครับ ใช้งานได้ยาวๆ ได้นานๆเลยนะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ในเรื่องของการต้องซื้อถุงกระดาษต่างๆ เพื่อเก็บฝุ่นแล้วเอาไปทิ้ง และตอนเอาฝุ่นไปทิ้งนะครับ ไม่เลอะมือด้วยครับ และด้านล่างของตัว station นะครับ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับ แต่ไม่ต้องทำบ่อยนะครับ สัก 3 เดือน 6 เดือนเราทำความสะอาดครั้งหนึ่งนะครับ โดยการขันน็อตตรงนี้นะครับ แล้วถอดชิ้นนี้ออกมาเพื่อเช็ดทำความสะอาดตรงนี้ได้เลยก่อนใช้งานนะครับ อย่าลืมลอกพลาสติกต่างๆ แล้วก็ตัวล็อกต่างๆ ออกให้เรียบร้อยก่อนด้วยนะครับ ตัวเครื่องเป็นสีเทานะครับ โทนเข้มเข้ากับตัว station เลย แล้วก็สีแบบ เทาด้านสวยมาก ตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้นของ Autobot X Eureka E10s นะครับ ด้านหน้าครับจะมี bumper ครับกันชนนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้นะครับ เรียกว่าครึ่งหนึ่งของตัวเครื่องเลยนะครับ และด้านบนครับ จะมีในส่วนของ LiDAR Sensor นะครับ เพื่อสแกนพื้นที่ต่างๆ ภายในบ้านเพื่อสร้างแผนที่แบบละเอียดให้กับเราเลยครับ และมีปุ่มด้วยกัน 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ตรงนี้ ปุ่มแรกครับขวามือสุดเลยนะ จะเป็นปุ่ม Home ครับ กดเพื่อให้ตัวเครื่องกลับไปที่ station ครับ ปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มเปิดปิดครับ และปุ่มด้านซ้ายสุดนะครับ จะเป็นปุ่ม Spot Cleaning ครับ กดเพื่อสั่งให้ทำความสะอาดเฉพาะจุดตามที่เราตั้งค่าไว้ ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นส่วนของแท้งน้ำนะครับ ซึ่งสามารถถอดออกมาได้นะครับ และการเติมน้ำเปิดด้านนี้ครับ เติมน้ำได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนตัวเก็บฝุ่นจะอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดเพื่อทำความสะอาดฟิลเตอร์ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องทำบ่อยนะครับ และไม่จำเป็นต้องเทฝุ่นเองด้วย เพราะว่าเรามี station ในการเก็บฝุ่นให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนใช้งานนะครับจำได้ไหมครับว่าเรามีกล่อง Accessory Box อยู่นะครับผม ซึ่งในนั้นมีอุปกรณ์จำเป็นของตัวเครื่องอยู่ด้วย ในกล่อง Accessory Box นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีผ้าไมโครไฟเบอร์สำหรับการถูพื้น 1 ชิ้นนะครับ มีแปรงทำความสะอาดแปรงปัดด้านข้างนะครับ 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็มีมีดสำหรับการตัดและทำความสะอาดหัวแปรงทำความสะอาดของตัวเครื่องด้วยนะครับ ซึ่งบางครั้งอาจจะมีเศษผม เศษอะไรที่ติดหรือพันอยู่นะครับ ใช้ตัวนี้ตัดและเช็ดปัดทำความสะอาดได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างของตัวเครื่องครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่านี่ฮะมีผ้าสำหรับการถูรอเรียบร้อยแล้ว1ผืนนะครับ ฉะนั้นที่มีอยู่ในกล่อง Accessory Box คือสำรองครับ และก่อนใช้งานอย่าลืมนะครับ เราต้องเอาแปรงปัดด้านข้างใส่ในตัวเครื่องก่อน ซึ่งจะมีสีบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าชิ้นไหนใส่ด้านไหนนะครับ การติดตั้งก็ง่ายครับ คลิกเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นแปรงปัดหลักนะครับ วิธีการเปิดครับ กดตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดฝาครอบออก และดึงตรงนี้ออก แค่นี้ครับ บางครั้งอาจจะมีเศษเส้นผมติดอยู่ตรงนี้ ก็ใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ครับ ตัดทำความสะอาดและปัดฝุ่นได้เลยและพร้อมทำความสะอาดบ้านกันแล้วครับเดี๋ยวเรามาทดลองใช้งานหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้น Autobot X Eureka E10s กันดีกว่าครับ โดยก่อนใช้งานนะครับ ตัว station เราจะต้องวางให้มีระยะให้เหมาะสมด้วยนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ต้องมีระยะไม่น้อยกว่า 0.5 เมตรครับ ส่วนด้านหน้าครับ ต้องไม่น้อยกว่า 1.5 เมตรนะครับ ก่อนการใช้งานนะครับ อย่าลืมเติมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะได้ถูพื้นได้อย่างสะอาดเลยครับ โดยการสั่งงานเครื่องนะครับ เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ได้ครับ ตรงกลางตรงนี้เพื่อให้เครื่องทำงานได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันก่อนครับ เพราะว่าเราสามารถตั้งค่าต่างๆ ของตัวเครื่องได้แบบละเอียดเลยครับ มาเริ่มการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันกันก่อนดีกว่าครับ แอปพลิเคชันที่ใช้นะครับ Eureka ครับ และตัวเครื่องจะตรวจพบนะครับ ว่าเรามีเครื่องหุ่นยนต์ของเราเนี่ยรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ กับ E10s นะครับ กดเพิ่มได้เลย แอปพลิเคชันจะให้ตั้งค่า Wi-Fi พี่โก้ขอตั้งค่า Wi-Fi กันก่อนนะครับ
Please wait.
หลังจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องจะเริ่มเชื่อมต่อโดยอัตโนมัติเลยครับ รอสักครู่หนึ่งครับ เมื่อเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะไปขั้นตอนต่อไปได้เลย
Connected.
กดยืนยันครับ กดเข้าสู่ระบบดูก่อนครับ กดเข้าสู่ระบบครับ ตัวเครื่องจะมีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมนะครับ พอตัวแอปพลิเคชันเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะมีการสร้างแผนที่ใหม่ครับ ในขั้นตอนนี้แนะนำนะครับว่าควรจะจัดการห้องของเราเนี่ยให้มีสิ่งกีดขวางน้อยที่สุดก่อนนะครับ กดสร้างแผนที่ใหม่ได้เลยครับ เริ่มการสร้างแผนที่ตัวแอปพลิเคชันใช้งานง่ายมากครับ เพื่อนๆเห็นว่าเป็นภาษาไทยนะครับ
Start cleaning.
และนี่ก็คือแผนที่ที่ตัวเครื่องสร้างขึ้นมาให้นะครับ เรียกว่าละเอียดเลยทีเดียวครับ เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะเข้าไปที่ station นะครับ แล้วก็ดูดฝุ่นทิ้งออกไปเลยนะครับพร้อมกับการชาร์จไฟครับ แจ้งสถานะเรียบร้อยเลย เอาละครับ การสร้างแผนที่แล้วก็ทำความสะอาดรอบแรกเรียบร้อยแล้วครับ โดยระหว่างการสร้างแผนที่นะครับ ตัวเครื่องจะทำความสะอาดห้องให้กับเราเรียบร้อยเลยครับ จากในรูปนะครับก็จะเห็นว่าแผนที่ของพี่โก้เนี่ยแบ่งเป็น2ส่วนครับ ส่วนของห้องครับ และในส่วนของโถงบันได เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดในโถงบันไดกัน เนื่องจากว่าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยเราสามารถจัดการการทำความสะอาดได้อย่างละเอียดเลยครับ จากแผนที่นะครับ จากเมนูในแอปพลิเคชันนะครับ บ้านที่สมบูรณ์ก็คือแผนที่ภาพรวมของชั้นนั้นครับ แล้วสามารถแบ่งโซนหรือแบ่งห้องได้ด้วยนะครับในการทำความสะอาด ตอนนี้ในแอปพลิเคชัน ตัวเครื่องจะบอกว่ามีโซน A และโซน B นะครับ โซนนี้คือในส่วนของห้องนอนของพี่โก้นั่นเอง โซน A จะเป็นโถงบันไดนะครับ และเดี๋ยวในครั้งนี้นะครับพี่โก้จะให้ตัวเครื่องนะครับเข้าไปทำงานในโซนของโซน A นะครับ ซึ่งเป็นโถงบันไดนะครับ เริ่มการทำความสะอาดได้เลยครับ
Area cleaning started.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำความสะอาดห้องนอนแล้วก็โถงบันไดของพี่โก้นะครับ ด้วยหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้น Autobot X Eureka E10s นะครับ คราวนี้เนี่ยในแอปพลิเคชันนะครับ ยังมีความสามารถมากกว่าที่แนะนำให้กับทุกคนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เพราะว่าในแอปพลิเคชันนะครับ เราสามารถกำหนดได้นะครับว่าโซนไหนส่วนไหนนะครับ สามารถต้องการทำความสะอาดจะดูดฝุ่น 1 รอบ 2 รอบ หรือถูพื้นหรือไม่ถูพื้นเราสามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากำหนดตั้งค่าอย่างไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวพี่โก้นะครับจะให้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นนะครับ ดูดฝุ่นและถูพื้นในส่วนนี้ครับ การส่วนตรงนี้ออกไปเลยนะครับทำแค่ในบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ให้เลยออกมานะครับ โดยการกำหนดและตั้งค่าในแอปพลิเคชันนะครับ โดยการกำหนดขอบเขตนะครับ กดที่ปุ่มกดที่สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ เพื่อแก้ไขห้องครับ กดแผนที่ในส่วนที่เราต้องการแก้ไขครับกำหนด partition และจะมีตัว partition visual wall ครับขึ้นมาให้กับทุกคนนะครับกำหนดขอบเขตที่เราต้องการได้เลยนะครับ สามารถหมุนเอียงไปเอียงมาได้ขนาดรัศมี ขนาดและก็ระยะได้เลยนะครับ เมื่อได้ระยะที่เราต้องการแล้วกดถูกต้องครับ แล้วตอนนี้นะครับในแผนที่หลักนะครับ ก็จะถูกแบ่งย่อยห้องออกไปหนึ่งห้องนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเมนูนี้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่เลยครับ ในบางคนที่มีพื้นที่บ้านขนาดใหญ่ ๆ นะครับ ชั้นล่างโถงด้านล่างมีพื้นที่เยอะ ต้องการแบ่งส่วน ในการทำความสะอาดแต่ละครั้งแต่ละรอบให้แยกออกจากกัน ตอนนี้ก็กำหนดพื้นที่เรียบร้อยนะครับ โซน B ตรงนี้นะครับ ก็คือโซนตั้งแต่กำแพงห้องจนถึงขาโต๊ะด้านนี้นะครับเพื่อนๆนะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรากดให้เขาทำความสะอาดตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ เลือกพื้นที่ต้องการทำความสะอาดครับ เริ่มทำความสะอาด ในส่วนนี้เราสามารถกำหนดได้นะครับว่า เราต้องการให้เขาทำความสะอาดกี่รอบครับตรงนี้กดตรงนี้ได้เลยนะครับ 1 รอบ 2 รอบหรือ 3 รอบกำหนดได้นะครับ 1 รอบเพียงพอแล้วครับ กดเริ่มทำความสะอาดได้เลย
Area cleaning started.
ในการตั้งแผนที่นะครับ เราสามารถแก้ไขหรือรวม partition ที่แยกออกจากกันได้นะครับ อย่างเช่นโซน C และโซน B เราสามารถรวมได้นะครับ โดยการกดไอคอนตัวนี้ครับเพื่อแก้ไขนะครับ แล้วก็แก้ไขห้องครับ หลังจากนั้นมีเมนูรวม partition ครับ กดได้เลย และก็เลือกโซนที่เราต้องการนะครับ กดรวม partition ครับ ตอนนี้นะครับพื้นที่ทั้งสองส่วนที่ถูกแยกเมื่อสักครู่นี้ ก็กลับมารวมเป็นห้องเดียวกันแล้วนะครับ และในเมนูนะครับเราสามารถที่จะตั้งชื่อ partition ของเราได้นะครับ และกำหนดได้เลยนะครับว่าให้เป็นห้องอะไรนะครับ ห้องครัวห้องนอนห้องน้ำระเบียงต่างๆ ได้หมดเลยครับพี่โก้ให้เลือกเป็นห้องนอนและกดตกลงครับ เดี๋ยวพี่โก้จะสั่งให้ตัวเครื่องนะครับทำความสะอาดที่โถงระเบียงบางส่วนครับ กับบางส่วนของห้องนอน มาดูกันครับว่าจะกำหนดและตั้งค่ายังไงนะครับ มากำหนดเลยครับ เมนูโซนครับ จะมีเมนูด้านนี้ครับตรงนี้ครับ กดได้เลย และเลื่อนพื้นที่ที่เราต้องการทำความสะอาดขอบเขตครับ กดปุ๊บและขยายขอบเขตที่เราต้องการได้เลย พื้นที่ที่พี่โก้จะสั่งให้ทำงานนะครับ คือโซนสีเขียวๆตรงนี้นะครับ กดถูกต้องเพื่อกำหนดได้เลยครับ และเริ่มทำความสะอาด
Start cleaning the
และเรายังสามารถกำหนดปริมาณน้ำแล้วก็แรงดูดขณะการทำความสะอาดได้ด้วยนะครับ จะใช้น้ำหรือไม่ใช้น้ำกำหนดได้เลยครับ อันนี้คือไม่ใช้น้ำนะครับ ปริมาณระดับ 2 ระดับ 3 สามารถกำหนดได้ หรือถ้าเกิดว่าต้องการแรงดูดที่มากขึ้นครับ ก็สามารถปรับได้เครื่องรุ่นนี้นะครับมีโหมดพรมด้วยนะครับ เมื่อเราเปิดโหมดนี้ตัวเครื่องจะเช็คครับ แล้วก็ใช้เซ็นเซอร์นะครับในการตรวจจับครับ ว่าพื้นที่ที่เขากำลังทำความสะอาดเนี่ยเป็นพรมหรือเปล่า ถ้าเจอเขาจะยกผ้าถูพื้นขึ้นครับทำให้พรมของเราไม่เปียกไม่ชื้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นใครใช้พรมหรือมีพรมอยู่ที่บ้านด้วย ต้องเปิดโหมดนี้ด้วยนะครับ ในแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องได้หลากหลายเลยครับ มาดูเมนูการตั้งค่ากันบ้างดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เมนูการตั้งค่าครับจุด 3 จุดด้านบนนะครับ จะมีหลายเมนูเลยครับ เมนูแรกการทำความสะอาดตามกำหนดการครับ เราสามารถกำหนดเวลาการทำความสะอาดได้นะครับ ว่าให้ทำวันไหนเวลาไหนนะครับ สามารถกำหนดได้เลยนะครับในเมนูนี้นะ เมนูถัดไปครับบันทึกการทำความสะอาด ในแอปพลิเคชันนะครับจะแจ้งเลยว่าเราใช้งานตัวเครื่องมาทั้งหมดกี่ครั้ง ระยะเวลาเท่าไหร่พื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ และบอกด้วยนะครับว่าทำงานช่วงเวลาไหนบ้างนะครับ เมนูถัดไปครับโปรแกรมจัดการแผนที่นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถจดจำแผนที่ได้หลายแผนที่นะครับ บางบ้านอาจจะมีหลายชั้น 1 ชั้นถึง 4 ชั้น สามารถกำหนดได้สบายเลยครับ และสามารถกำหนดได้นะครับว่าต้องการแก้ไขหรือกำหนดชื่อแผนที่ในแต่ละชั้นได้ด้วย เราสามารถกำหนดเสียงพูดได้นะครับ ว่าต้องการเป็นภาษาอะไรนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอื่นๆ สามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับ
Hi. Nice to meet you.
Bắt đầu quét dọn.
Pronto para ajudá-lo na limpeza.
เมนูการตั้งค่าหุ่นยนต์ครับ เป็นการตั้งค่าต่างๆนะครับ โหมดห้ามรบกวน อย่างเช่นไม่ต้องการให้ทำความสะอาดตอน4 ทุ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็หน่วยพื้นที่ต่างๆนะครับกำหนดตรงจุดนี้ได้ แล้วก็การตั้งเขตเวลาครับ เมนูต่อไปนะครับ การตั้งค่าการขจัดฝุ่นด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเป็นการกำหนดนะครับว่าต้องการให้ตัว station เนี่ยเก็บฝุ่นเมื่อทำความสะอาดไปแล้วกี่รอบนะครับ อย่างเช่นทำความสะอาดแล้ว 3 รอบนะครับ ก็เก็บฝุ่นออกจากตัวเครื่องหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเนี่ย1ครั้งเข้าที่ station นั่นเองนะครับ เมนูถัดไปนะครับ สถานะของวัสดุสิ้นเปลืองครับ เป็นเมนูที่บอกว่าอุปกรณ์สิ้นเปลืองต่างๆเนี่ยถูกใช้ไปจำนวนเท่าไหร่เหลืออีกกี่ชั่วโมงก่อนที่เราจะนำออกมาทำความสะอาดนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแผ่นกรอง HEPA นะครับ แปรงปัดด้านข้าง ลูกกลิ้งแปรงหลักนะครับ ก็สามารถที่จะเช็คได้หมดเลยครับ รวมถึงการทำความสะอาดเซ็นเซอร์ต่างๆด้วยนะครับ และตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับยังสามารถควบคุมการทำงานด้วยตัวเองได้ด้วยนะครับ บางครั้งเราอาจจะต้องการทำความสะอาดในบางจุดที่เจาะจงจริงๆ ที่ไม่ได้กำหนดพื้นที่เอาไว้ ก็สามารถ control และควบคุมตรงจุดนี้ได้เลยนะครับ ขณะทดสอบเครื่องนะครับ ตัวแอปพลิเคชันก็มีการแจ้งอัปเกรดเฟิร์มแวร์ขึ้นมานะครับ พี่โก้ขออนุญาตกดอัปเกรดเฟิร์มแวร์กันก่อนนะครับ และนี่ก็คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นและถูพื้นรุ่นใหม่จาก Autobot Autobot X Eureka รุ่น E10s ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันการใช้งานที่สะดวกครับ และไม่เปลืองถุงเก็บฝุ่นทำให้เราประหยัดไม่ต้องซื้อถุงเก็บฝุ่นทุกๆเดือนด้วยนะครับ มาพร้อมกับแรงดูดถึง 4,000 PA เหมาะมากกับบ้านที่มีเด็กเล็กหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ ใช้งานง่ายผ่านแอพพลิเคชัน Eureka มีการรับประกันถึง 1 ปีนะครับ ทั้งตัวเครื่องแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายสุดครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe BEAR BOX Channel ให้พี่โก้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ๆมาแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ